รีวิวไมค์ BOYALINK สองจุดศูนย์ สำหรับไมค์ BOYALINK ของเราเนี่ยก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าเขาเป็นไมค์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในตลาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีหัวอะแดปเตอร์มาให้ถึง สาม หัว ซึ่งเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนแล้วก็ใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างครอบคลุมเลย ก่อนหน้าที่ไมค์ BOYALINK สอง จะออกเนี่ยก็คือต้องบอกเลยนะว่ามีลูกค้าหลายคนที่ถามหาไมค์ที่มันสามารถที่จะใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ภายในเซตเดียว ซึ่งก็มีไมค์ BOYALINK ตัวนี้เนี่ยออกมาเพื่อตอบโจทย์ต่อการใช้งาน ซึ่งเขาจะมีอะแดปเตอร์มาให้ถึง สาม หัวก็คือ Lightning Type C แล้วก็หัวแจ็ค สามจุดห้า นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ไมค์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นไมค์ BOYALINK ที่อัปเกรดมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของสเปค แล้วก็ความมีประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะสำหรับไมค์ BOYALINK สอง ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนเนาะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะสำหรับไมค์ BOYALINK สอง ของเรานะคะ บอกเลยว่าเขามากับเคสชาร์จ ซึ่งเคสชาร์จของเขาเนี่ยมีความจุที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ค่ะ แน่นอนว่าเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ แต่ว่าแบตเตอรี่ของเขาก็มีความอึดมากพอเลยทีเดียวค่ะสำหรับไมค์ตัวส่งสัญญาณของเรานะคะ เขาจะสามารถที่จะใช้งานได้เต็มที่สูงสุดที่ หก ชั่วโมงค่ะ ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ถ้าชาร์จมาเต็มเต็มที่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ถึง หก ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นสายไลฟ์สด หรือว่าเป็นสายถ่ายคอนเทนต์ แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สามารถที่จะทำให้แบบเรา run งานได้ทั้งวันได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเขามันอึดมากเนาะ รวมทั้งมีเคสชาร์จมาให้อีก หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ก็เป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆสำหรับไมค์รุ่นนี้นะคะ และในเรื่องของไมค์ BOYALINK ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมี สอง ตัวส่งสัญญาณกับ หนึ่ง ตัวรับสัญญาณ เราสามารถที่จะใช้งาน สอง คนพร้อมกันพูดพร้อมกันเป็นสนทนา conversation ได้เลย หรือว่าจะเก็บอีกตัวนึงไว้สำรองก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เขาจะมาในรูปแบบที่มีขนาดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแท่งๆแบบนี้ไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดเท่านิ้วชี้เราเลยนั่นเองนะ ซึ่งไมค์ของเขานะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นการตัดเสียงรบกวนได้นะคะ เพิ่มลดระดับเสียงได้เหมือนกัน แล้วก็มีการ mute เสียงได้ และแคปซูลไมค์ของเขาเนี่ยสามารถรับเสียงได้รอบทิศทางเลยค่ะ มาดูที่ปุ่มของเขากันนะคะ ว่าเขามีปุ่มอะไรแล้วก็ให้ฟังก์ชันยังไงบ้างนะคะสำหรับปุ่มแรกที่เขียนว่า mute เนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้กดเปิดปิดเครื่องนะคะ ในกรณีที่เครื่องมันดับเราก็สามารถที่จะมากดค้างไว้เพื่อเป็นการเปิดหรือปิดเครื่องได้ค่ะ หรือถ้ากดแบบคลิกสั้นๆเนี่ยก็จะเป็นการ mute เสียงหรือว่าการพักเสียงชั่วคราวนั่นเองนะคะ มาที่อีกปุ่มหนึ่งนะคะที่เป็นสีฟ้ามันจะเขียนว่า เอ็น ซี ซึ่งหมายถึง noise cancelling นั่นเอง เราจะเอาไว้กดตัดเสียงรบกวนค่ะ เพียงแค่เรากดบวกและลบเนี่ยให้มันจมลงไปพร้อมกัน มันก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนให้เราได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะกดเพิ่มลดระดับเสียงที่ตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณได้อีกด้วย ทางด้านนี้เนี่ยเขาจะมีช่อง Type C ซึ่งเราสามารถแยกเอาตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณเนี่ยเอาไปชาร์จต่างหากได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะเขาจะเป็นคลิปที่เอาไว้หนีบกับคอเสื้อแบบนี้นั่นเองนะ มาดูกันที่ตัวรับสัญญาณกันบ้างนะคะ ตัวรับสัญญาณของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเขาสามารถที่จะถอดเปลี่ยนอะแดปเตอร์ได้ เพียงแค่เราดันสลักตรงนี้นะคะ สีฟ้าตามลูกศรแล้วก็ดึงอะแดปเตอร์ออกมา มันสามารถที่จะดึงออกได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ แต่ถึงมันจะดึงเข้าดึงออกง่ายอ่ะ มันก็ไม่ทำให้หลุดง่ายเลยนะ เพราะว่าเขาล็อกมาเป็นอย่างดีแน่นอนว่ามีความปลอดภัยว่าอุปกรณ์ของเราอ่ะมันจะไม่หลุดไม่ร่วงง่ายค่ะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณสถานะไฟเนี่ยมาบอกด้วยนะคะว่าสถานะไหนเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ซึ่งถ้าเป็นสีน้ำเงินติดต่อเนื่องเนี่ยมันคือสถานะไฟที่บอกว่าไมค์เนี่ยพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าสถานะไฟตัวส่งสัญญาณเปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็คือมันอยู่ในโหมดของการตัดเสียงรบกวนค่ะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินกระพริบเนี่ยหมายความว่าไมค์ยังไม่ได้ pairing กันยังไม่พร้อมใช้งานนั่นเอง ฉะนั้นอาจจะต้องเสียบตัวรับสัญญาณเข้ากับมือถือ แล้วก็เปิดเครื่องมือถือก่อน อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ไมค์ทั้งสองตัวมัน pairing กันแล้วก็พร้อมสำหรับการใช้งานนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีแดง สีแดงเนี่ยก็คือมันกำลังชาร์จไฟอยู่นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเป็นสีแดงกระพริบเนี่ยหมายความว่าแบตเตอรี่ของเรามันใกล้จะหมดแล้ว ให้รีบเอาไปชาร์จไฟได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวรับสัญญาณตัวนี้นะคะ เขาจะมีช่อง Type C ซึ่งสามารถที่จะรองรับการชาร์จไฟนั่นเอง เวลาที่เราใช้ถ่ายทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดอยู่แล้วแบตเตอรี่มือถือมันจะหมดอ่ะ เราก็สามารถที่จะเสียบสายชาร์จเข้ากับช่อง Type C นี้นะคะ เพื่อเติมแบตให้กับมือถือของเราไปพร้อมกับการใช้ไมค์ได้ แล้วเวลาที่เราเติมแบตเข้ากับมือถือแบบนี้เนี่ย สถานะไฟของตัวรับสัญญาณอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นการชาร์จไฟอยู่นั่นเอง มันก็จะขึ้นเป็นสีแดง แต่ว่าการใช้งานการรับเสียงเนี่ยก็ยังเป็นปกติยังรับเสียงได้อย่างชัดเจนจากไมโครโฟนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวรับสัญญาณของเขาเนี่ยยังสามารถที่จะตั้งค่าเปิดปิด speaker ได้อีกด้วย ไมค์ BOYALink ของเราเนี่ยเขา built in speaker เข้ามาด้วยนะคะ แปลว่าเวลาที่เราใช้งาน เราถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราอยากจะ playback ไปเช็คเสียงฟังคลิปนะคะ ว่ามันโอเคไหม เสียงมันก็จะออกจากอุปกรณ์ของเราโดยปกติเลยนะคะ โดยไม่ต้องถอดตัวรับสัญญาณออกจากมือถือ ถ้าเป็นไมค์รุ่นเก่าๆของเราอ่ะบางทีอาจจะต้องถอดตัวรับสัญญาณออกจากมือถือก่อน เพื่อให้เสียงอ่ะมันออกจากอุปกรณ์ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ไม่จำเป็นเลยค่ะ ไม่ต้องคอยถอดเข้าถอดออกให้มันวุ่นวายให้ช่องมันหลวมขึ้นเลยนะ อันนี้เป็นอะไรที่ทำออกมาได้สะดวกมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังเป็นระบบ plug and play ก็คือเราเสียบกับมือถือแล้วปลดล็อกหน้าจอเข้าไปที่แอปถ่ายวิดีโอ หรือว่าแอปบันทึกเสียงก็คือสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้วุ่นวาย เฉพาะกับมือถือนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ Type C กับพวกโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปตั้งค่า Input Output ให้เป็นตัวไมค์ของเราก่อนถึงจะสามารถใช้ได้ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้เลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะใช้งานได้อย่างครอบคลุมเหมือนกัน อย่างที่บอกว่ามีอะแดปเตอร์สามอย่างนะ ก็คือใช้กับกล้องดิจิตอลที่เป็นช่องไมค์ สามจุดห้า ที อาร์ เอส ได้ ใช้กับ iPhone ที่เป็นช่อง Lightning เดี่ยวได้ แล้วก็ใช้กับ Android ที่เป็นช่อง Type C เดี่ยวได้ รวมทั้ง iPhone รุ่น สิบห้า ขึ้นไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ รวมทั้งโน้ตบุ๊กนะคะที่มีช่อง Type C Thunderbolt นะ เราก็สามารถที่จะเลือกตัว Type C เนี่ยเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กได้ แล้วก็ไปตั้งค่า Input ให้เป็น ไมค์ BOYALink เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้กับกล้อง ดี เจ ไอ Action Cam ที่เป็นช่อง Type C ได้นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมมากเลยเนาะสำหรับการใช้งานใครที่มีอุปกรณ์อย่างครบเนี่ยก็คือเรามีไมค์แค่เซตเดียวก็คือสามารถที่จะใช้งานได้อย่างครบครันแล้วไม่ต้องไปคอยซื้อไมค์ตัวนั้นตัวนี้มาเสริมให้มันวุ่นวายให้มันมีเยอะอะไรประมาณนี้ และเจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังรองรับการรับเสียงได้ สอง แบบก็คือแบบ mono และสเตอริโอค่ะ mono คือเส้นเสียงของไมค์ตัวส่งสัญญาณทั้ง สอง ตัวเนี่ยมันจะรวมกันเป็นเส้นเดียวนะคะ ซึ่งข้อดีของ mono นะคะก็คือเขาจะให้ character เสียงที่มีความแน่นแล้วก็มีความดังมากกว่า แต่ถ้าใครที่อยากจะได้ความมีมิติของเสียงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้เลื่อนไปที่โหมดสเตอริโอนะคะ ซึ่งโหมดสเตอริโอเนี่ยมันจะทำให้ไมค์ตัวส่งสัญญาณทั้งสองตัวเนี่ยมันแยกเสียงซ้ายขวานั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันจะช่วยเพิ่มมิติของการฟังเสียงเนี่ยให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้น เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีคุณภาพเสียงที่มันแน่นเท่ากับตัว mono แต่ว่าข้อดีก็คือเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการตัดต่อได้เผื่อแบบไมค์อีกตัวนึงมันเกิดมีคลื่นแทรกหรือมีปัญหาเราก็สามารถที่จะไป edit แก้ไขในโปรแกรมได้ง่ายกว่าตัว mono นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นสเปคของ ไมค์ BOYALink นะคะที่เด่นๆที่เขาสามารถที่จะทำได้นั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะคะ และแน่นอนว่าเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนของสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ให้ประสิทธิภาพของไมค์ดีขึ้น เรื่องแรกเลยเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องของ bitrate ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะโมเดลเก่าของเขาเนี่ยเขาจะมี bitrate อยู่ที่ สิบหก บิตค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยตัวใหม่ก็จะมี bitrate อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิตนั่นเอง ซึ่งก็เทียบเท่ากับไมค์เรือธงของเราอย่าง Boya Mic เลยนั่นเองนะ และเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็เพิ่มในส่วนของสถานะไฟขึ้นมา สาม จุดนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะสามารถดูได้ที่ตัวส่งสัญญาณ เขาจะมีสถานะไฟเพิ่มขึ้นมา สาม จุดตรงนี้เนี่ยเป็นสถานะไฟที่บอกระดับเสียงของไมค์เรานั่นเองนะคะ ว่าเขาอยู่ในระดับเสียงไหน ถ้าไฟขึ้น หนึ่ง ดวงก็คือระดับเสียงจะอยู่ที่ หนึ่ง หรือ สอง ขึ้นมา สอง ดวง ระดับเสียงจะอยู่ที่ สาม และ สี่ แล้วก็ขึ้นมา สาม ดวงเนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับ ห้า หรือ หก ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปตั้งค่าเพิ่มลดระดับเสียงได้ที่ตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณเลยนะคะ และอีกเรื่องนึงก็คือเขาสามารถที่จะรับเสียงได้อย่างเสถียรเพิ่มยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งโมเดลเก่าของเราอ่ะเขาจะรับเสียงได้ที่ หนึ่งร้อย เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่ว่าโมเดลใหม่ของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะรับเสียงได้ไกลกว่าเดิมถึง สามร้อย เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะคะ ถ้าใช้พื้นที่ใช้ space ในการถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ยแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้รองรับการใช้งานในระยะไกลได้แน่นอนค่ะ เพียงแค่เราเนี่ยหันตัวรับสัญญาณเนี่ยให้เห็นกับตัวส่งสัญญาณนะคะ ไม่หันหลังเป็นสิ่งกีดขวางก็จะได้คุณภาพเสียงที่ยังคมชัดแม้ตัวจะอยู่ไกลกล้องนั่นเองค่ะ และอีกเรื่องนึงที่เพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Boya Central นั่นเองนะคะ ไมค์ BOYALink เวอร์ชันสอง ของเราสามารถที่จะใช้งานในการ control ผ่านมือถือได้แล้วนะคะ โดยการที่เราไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Boya Central นะคะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ control การตั้งค่าต่างๆของไมค์ BOYALink ของเราได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเสียบตัวไมค์เข้ากับมือถือของเราใช่ไหม เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Boya Central ได้เลย เขาก็จะเชื่อมต่อให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปที่ BOYALink แล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้ โดยการตั้งค่าต่างๆ ภายในแอป Boya Central ของ BOYALink นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มลดระดับเสียง รวมทั้งเรื่องของการที่สามารถที่จะปรับระดับเสียงของการตัดเสียงรบกวนได้อีกด้วย ไมค์ BOYALink เวอร์ชันสอง ของเราสามารถที่จะปรับระดับเสียงของการตัดเสียงรบกวนได้ถึง สอง ระดับค่ะ ก็คือ Weak เอ็น ซี แล้วก็ Strong เอ็น ซี นั่นเองนะคะ Weak เอ็น ซี ก็คือการตัดเสียงแบบธรรมดาแบบทั่วไปนะคะ ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ แต่ถ้าเราอยากที่จะตัดเสียงรบกวนอย่างเข้มข้นเลยเนี่ยก็ให้เราเลือกเป็น Strong เอ็น ซี นั่นเองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบตัวตอนนั้นนะคะ ว่าเสียงรบกวนเนี่ยมันดังขนาดไหน แล้วก็ต้องการความกริบของเรื่องของเสียงรบกวนขนาดไหน ก็สามารถที่จะไปเลือกกันได้ผ่านแอปพลิเคชันเลยสำหรับการตั้งค่าเพิ่มลดระดับของการตัดเสียงรบกวนเนี่ยเราจะสามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ ยังไม่สามารถที่จะกดปุ่มที่ตัวไมค์ได้นั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือสิ่งที่เพิ่มเติมมาใน ไมค์ BOYALink เวอร์ชันอัปเกรด สองจุดศูนย์ ของเรา ซึ่งบอกเลยนะว่าเขาทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าไมค์ตัวนี้ใช้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้อย่างดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ต้องการไมค์ที่มีความคุ้มค่านะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ครบครันนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ และราคาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆอีกด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจไมค์ BOYALink เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่าน Boya Thailand ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าถ้าเป็นสินค้าของ Boya Thailand ประกันศูนย์ไทย สอง ปีเนี่ยที่กล่องสินค้าของเราจะมีสติกเกอร์ Apogee หน้ากล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นสติกเกอร์สีแดงวิบวับเขียนว่า Warranty by Apogee นั่นเองค่ะ ทางด้านหลังกล่องของเราเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์สคบนำเข้าโดยบริษัท Apogee นะคะ แน่นอนว่าถ้าซื้อกับทางเราโดยตรงหรือซื้อกับทางร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยแล้วมีสติกเกอร์แบบนี้ก็คือคุณจะได้ประกันจากศูนย์ไทย สอง ปีเลย ถ้าสินค้ามีปัญหาก็สามารถที่จะทักมาบอกแอดมินได้เลยนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณลูกค้าสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเรื่องการเคลมต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คือ ถ้าซื้อสินค้าของ Boya Thailand อย่าลืมที่จะเก็บกล่องไว้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ เราจะเก็บกล่องไว้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยรู้ว่าไมค์มันเกิดปัญหา ซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายไปยืนยันกับแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อทำการเคลมกับแอดมินได้เลย เพราะว่าตัวกล่องของเราเเราจะต้องดูให้แน่ใจก่อนนะว่าเป็นสินค้าจากทาง Boya Thailand เพราะว่าถ้าไปซื้อจากร้านอื่นที่ทาง Boya Thailand ไม่ได้นำเข้าเราอาจจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราแนะนำให้คุณลูกค้าซื้อจากทางร้าน Boya Thailand ที่มีสติกเกอร์ Apogee สีแดงหน้ากล่องแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้สำหรับไมค์ BOYALink สองจุดศูนย์ ของเราและแบรนด์ Boya Thailand ของเรานะคะ ที่มีสติกเกอร์ Apogee ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครก็ตามที่สนใจไมค์ไร้สายที่มีความคุ้มค่าขนาดนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมารีวิวสเปคของไมค์ตัวไหนบ้าง บ๊ายบายค่ะ